รัฐบาลบรรหารไป รัฐบาลใหม่ที่เข้ามาเป็นรัฐบาลพลเอกชวลิตนะครับ
ครับ
เป็นสมัยนั้นก็รัฐบาลพลเอกชวลิตเข้ามา
ครับ
ก็มีการเร่งรัดว่าเอ้ยจะต้องยุติโครงการเพราะเขาไม่ได้สร้างเขาไม่เขาเขาไม่ได้ทำอะไร คราวนี้ การตัดสินใจว่ารัฐบาลไทยยุติโครงการมันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่
อืม
ก็คือสามสิบกันยายนสี่สิบครับปีสี่สิบละสามสิบกันกันยายนสี่สิบครม.
สามสิบกันยาครับ
อ่า ครม.ในสมัยพลเอกชวลิตก็มีมติครม.ให้ยกเลิกเลยครับ
เออ ด้วยมติครม.เลยเหรอฮะ
ให้ยกเลิกสัญญาใช้มติครม.เมื่อสามสิบกันยายนสี่สิบให้ยกเลิกสัญญากับโฮปเวล ไทยแลนด์เพราะโฮปเวลประเทศไทยผิดสัญญาข้อยี่สิบเจ็ด เนื้อหาหลักที่ยกเลิกนะ อันนี้นะครับอันนี้จะเข้าเรื่องสำคัญนะว่าเกิดค่าโง่หรือไม่เกิดค่าโง่เพราะอะไรมีมติให้ยกเลิก สามสิบกันยาสี่สิบ ปั๊บสิบสี่ตุลาครม.ก็มีมติตั้งคณะกรรมการพิจารณาการยกเลิกสัญญาอันนี้ต้องให้รอบคอบ
อืม อ๋อมีคณะ
ตั้งคณะกรรมการพิจารณาการยกเลิกสัญญา
กรรมการขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็หาข้อมูล
หาข้อมูลว่าจะต้องยกเลิกยังไง
อืม
ปรากฏว่า แปดพยสี่สิบเปลี่ยนครม.พอดีอีกครับ
เปลี่ยนรัฐบาลอีก
เปลี่ยนรัฐบาลอีกจากรัฐบาลพลเอกชวลิตก็มาเป็นรัฐบาลชวนสอง
ชวน
คราวนี้ครม.ชุดใหม่
ชุดใหม่
ชุดใหม่ชุดชวนสองนะฮะ
นี่เริ่ม ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามธันวาสี่สิบครม.ชุดใหม่มีมติอีก
ธันวาสี่สิบ ครับ
ยืนยันการยกเลิกสัญญากับโฮปเวล ด้วยเหตุผล ว่าโฮปเวลผิดสัญญาข้อยี่สิบเจ็ด ยืนยันอีก
หาว่าผิดสัญญา
ครับผม
อืม
รัฐมนตรีคมนาคมตอนนั้นที่มาคนที่จะมาดำเนินการก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
อ๋อ
สุเทพเทือกสุบรรณ
สีเทพ
ครับนั่นแหละเป็นผู้ เข้ายื่นเข้าครม.แล้วก็ยืนยันผิดสัญญาตามข้อสัญญาข้อยี่สิบเจ็ด
ครับ อืมฮึ
แต่มันเกิดการพลิกอีกครับท่านผู้ชมครับ
มีพลิกอีก
มันพลิกอีกครับ
แม่
ถ้ามีมติอย่างนี้แล้วคณะทำงานก็เริ่มไปดำเนินการหาเหตุผลต่างๆจัดการมันก็ว่ากันไปเปาพลิกไงฮะ
ครับ อืม
รัฐมนตรีช่วยคมนาคม มีการ รับเรื่องราวมาต่างๆแล้วก็เริ่มมีการผลักดันให้เปลี่ยนเหตุผล ในการยกเลิกสัญญากับโฮปเวล
ยกเลิกว่าผิดสัญญาไม่เอาแล้ว
อ่าไม่เอาแล้ว นะฮะเปลี่ยนเป็น
เอาให้เป็นเรื่องอื่น
เปลี่ยนเป็นว่า
อืม
ยกเลิกสัญญาตามเหตุแห่งกฎหมายแพ่งและพาณิชย์พอผลักดันงี้ปั๊บก็ส่งเข้าครม.ใหม่ครับ ยี่สิบมกราคมสี่หนึ่งเนี่ยฮะเริ่มเกิดปัญหาแล้ว
เริ่มพลิก
ครม.พลิกมติ
พลิกมติ
บอกว่า ให้ยกเลิกสัญญากับโฮปเวลไทยแลนด์ด้วยเหตุแห่งกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อันนี้ผมเอาเฉพาะหลักๆนะฮะมันมีข้ออื่นเยอะ
ครับ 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 ครับ
พอเป็นอย่างนี้เข้าปั๊บ
ต่อมา
คมนาคมก็อีกเจ็ดวันครับคมนาคมก็
คมนาคมตอนนั้นก็คุณสุเทพ
คุณสุเทพก็แจ้งยกเลิกสัญญาไปยังโฮปเวล
ตัดสินใจ ตัดสินใจเปรี้ยงเลย
ทำหนังสือแจ้งยกเลิกสัญญา
ครับ
นะฮะด้วยเหตุผล ตามเหตุแห่งกฎหมายแพ่งและพาณิชย์คราวนี้มันต่างกันยังไง
ครับ
ผมขออนุญาต ชี้แจงเรื่องนี้จากการศึกษาของเรานะครับ หนึ่งถ้ายกเลิกด้วยเหตุผลว่าโฮปเวลผิดสัญญาข้อยี่สิบเจ็ด
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นข้อที่หนึ่งคือ โฮปเวล ต้องรับผิดชอบฝ่ายเดียวเพราะคุณผิดสัญญาคุณไม่ก่อสร้าง
อืม
คุณก่อสร้างแต่ไอ้ตอม่อนิดเดียวแล้วคุณไม่คุณไม่ทำต่อถ้าเป็นบอกเลิกเพราะเขาผิดสัญญา
ครับ
แสดงว่าโฮปเวลก็ต้องรับผิดชอบฝ่ายเดียวเพราะคุณเป็นฝ่ายผิดสัญญา
อืม
ในข้อที่สอง เมื่อคุณผิดสัญญาโฮปเวลจะมาเรียกร้องค่าเสียหายจากรัฐบาลไทยไม่ได้
ครับ เพราะเป็นผิดข้อสัญญาข้อ ยี่สิบเจ็ด
ข้อ ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ประการที่สามโฮปเวลจะมาเรียกร้องการลงทุนที่ตัวเองได้ลงทำตอหม้อทำพิพิธภัณฑ์ไปนะฮะ
ครับ
คืนจากรัฐบาลไทยก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้อีก
เพราะคุณเป็นฝ่ายผิดสัญญาเอง
อืม
นะฮะแต่รัฐเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญา เพราะคุณไม่ยอมทำสักที
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้คือคือประเด็นนะครับว่าถ้าบอกเลิกด้วยหลักการของครม.เดิมทีแรก
อืม
มันจะเป็นแบบนี้อาจจะไม่เกิดค่าโง่โฮปเวลเพราะเขาไม่สามารถจะมาเรียกร้องค่าเสียหายจากรัฐได้
จะ อ่า ครับ ครับ
ทีนี้การยกเลิกการแจ้งยกเลิกตามเหตุผลแห่งกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มันส่งผลให้เป็นยังไงครับ อันนี้คือประเด็น
ครับ
การยกเลิกด้วยวิธีนี้ส่งผลให้ทั้งสองฝ่าย คือรัฐบาลไทยกับโฮปเวล
อืม
กลับเข้าสู่สถานะเดิมก่อนเริ่มสัญญา ในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ระบุแบบนี้ ทั้งสองฝ่ายถอยหลังกลับไปก่อนทำสัญญา
เหมือนมาเริ่มกันใหม่
เหมือนมาเริ่มกันใหม่ ข้อที่สอง ผลประโยชน์ที่รัฐได้จากเขา ต้องคืนให้เขา เข้าใจไหมฮะ อันนี้คือถ้าเลิกโดยกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ครับ
แต่เช่นเดียวกันครับผลประโยชน์ที่โฮปเวลได้จากรัฐก็ต้องส่งคืนให้รัฐ สามข้อหลัก
อืม
ข้อแรกนะครับก็คือทั้งสองฝ่ายกลับคืนสู่สถานะเดิมอันนี้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ข้อที่สองนี่ครับประโยชน์ที่รัฐได้รับจากการลงทุนต้องส่งคืนเขา ก็เป็นเหตุผลว่าเอาก็ถ้าเขาลงทุนไปแล้วเนี่ยเขาขุดตอหม้อเขานั่นนี่ไปแล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลได้จากเขา ดังนั้นก็เป็นข้อเหตุผลที่เขามาฟ้องเรียกค่าเสียหายจากรัฐ
อ๋อ
อันนี้คือ มูลเหตุของการเกิดค่าโง่ครับ
อืม
คือพูดได้ง่ายถ้าบอกเลิกให้มั่นคงปลอดภัยประเทศก็ไม่มีค่าโง่
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม ๆ
เป็นเขาโง่เองนี่คือเหตุแห่งการบอกเลิกสัญญา ที่ผิดพลาดไป